ตั้งแต่เซลล์ผิวที่ตายไปยันแบบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลย เนี่ย แล้วมันละเอียดมากนะ มันอ่อนโยน สครับผิวที่สาวกแพลงตอนต้องมีเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสครับผิวกันด้วยกัมมี่สครับแพลงตอน หรือเจ้าตัว Life Plankton Mild Creamy Peel เขานะคะเป็นการเอาเจ้าแพลงตอนเข้มข้นเนี่ยมาให้เราขัดหน้าไม่เหมือนสครับแบรนด์อื่นๆเลยนะ ใครผิวแห้งหรือแพ้ง่ายเนี่ยน่าจะชอบ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสครับที่ไม่มีเม็ด bead เลย ไม่บาดผิวด้วยเวลาสครับ คือพอเราสครับเสร็จเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวนุ่มมากๆ เขาจะมีแพลงตอนแบบเข้มข้นเลยนะคะ สูงสุดถึงแบบสี่แสนเท่า คือไม่ได้แพ้เซรั่มแล้วก็ตัวน้ำตบของเขาเลยนะ ไอ้เจ้าแพลงตอนอะมันอยู่ในสครับตัวนี้แบบอัดแน่นมากๆ แถมมีสควาเลนด้วยที่ช่วยปรับสมดุลผิว ก็จะช่วยให้ผิวทั้งชุ่มชื้น แล้วก็อิ่มฟูขึ้น เหมือนเป็นทั้งสครับแล้วก็บำรุงเลยนะคะ ไม่ใช่แบบสครับเสร็จแล้วแบบหน้าแห้งแล้วก็แบบหายไปอะไรแบบนี้ ตัวนี้มันจะรู้สึกว่าผิวแบบนุ่มๆละมุนอะเวลาสครับเสร็จ วิธีสครับนะคะ ง่ายมากๆก็คือเรากดเนื้อเจลออกมาเลยนะ เนี่ย กดเนื้อเจลออกมาเลยนะคะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อเจลเจลเซรั่มอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ไม่เหมือนเนื้อสครับเลยนะ แล้วเราก็เอามานวดวนลงบนผิวที่แห้งนะคะ ต้องแห้งนะ แล้วก็ขัดขัดถูถู ขัดขัดถูถูได้เต็มที่เลย เห็นป้าว่ามันจะเป็นสครับที่เป็นเส้นขนๆแบบเนี้ยขึ้นมา เนี่ย พวกเนี้ยมันจะเป็นฟองน้ำที่ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวของเราอะตั้งแต่เซลล์ผิวที่ตายไปยันแบบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลย เนี่ย แล้วมันละเอียดมากนะ มันอ่อนโยน มันเป็นเส้นขนๆแบบนิ่มๆ ที่ไม่บาดผิวเลย คือลงน้ำหนักขัดได้แบบเต็มที่เลยอะ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แค่นั้น สครับแบบนี้แค่ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์เอง เนื้อสัมผัสเขาจะเป็นครีมเจล คือไม่มีเม็ดบีดเลย แล้วพอนวดนวดถูๆวนๆลงบนผิวแห้งเนี่ย มันจะกลายเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆอะเหมือนเส้นมาม่า เขาเรียกว่ามันเป็น noodle นะคะ เป็นตัวที่ช่วยสครับผิวเราเนี่ยแหละ เขาจะทำงานเหมือนแม่เหล็กดูดซับสิ่งสกปรกออก ดูดได้ยันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่แบบขนาดเล็กกว่าเส้นขนอีกนะคะ ตัวเนี้ยมันทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสะอาดแบบว่าล้ำลึกมากๆหลังจากที่สครับเสร็จแล้วอะขัดทุกวันนะคะ ผิวมันแตกต่างขึ้นจริงๆ เพราะว่า การขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเราแบบอ่อนโยนเนี่ยมันทำให้หนึ่งแน่นอนหน้าเราเนี่ยดูสว่างใส bright แล้วก็ดูมีออร่าขึ้นแล้วการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบผิวเราเปิดประตูอะคือเซลล์ผิวที่ตายอะมันเหมือนมันมากั้นผิวหน้าเราไว้เวลาเราลงครีมบำรุงแพงๆลงหลายตัวเออทำไมไม่รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยไม่เห็นผลเลยอาจจะแบบพวกเซรั่มหรือ skincare พวกนั้นอะมันซึมลงผิวไม่ได้ไงเพราะมันมีเซลล์ผิวที่ตายกั้นอยู่การสครับผิวหน้าเป็นประจำนะคะจะทำให้เราเนี่ยได้รับครีมบำรุงอะไรเงี้ยอย่างแบบเต็มประสิทธิภาพสูงสุดเลยตัวนี้ก็คือใช้แค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์นะคะไม่ต้องใช้ทุกวันขวดเนี่ยคือใช้ได้แบบโคตรนานอะกว่าจะหมดนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยใช้ได้นานมากๆการสครับเนี่ยก็ต้องเลือกตัวที่อ่อนโยนแล้วแพรเออแนะนำเลยว่าตัว Biotherm เนี่ยคือเขาอ่อนโยนจริงๆขนาดเนื้อสครับเขาอะไม่มีเม็ด bead หรือแบบเม็ดที่ละเอียดอะไรก็ไม่มีเลยนะคะมันเป็นเนื้อเจลเลยอะแล้วพอสครับสครับถึงจะมีแบบเป็นเส้นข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 ึ้นมาให้เราถูๆต่อได้คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ถูแล้วแบบรู้สึกสบายใจแบบโอ้โหขัดเต็มที่เลยนะทั้งตรงแบบว่าที่มันชอบมีสิวเซียนมีสิวอุดตันสกปรกอะไรอย่างเงี้ยก็ขัดขัดขัดได้เลยประมาณนาทีนึงอ่ะเราก็ล้างน้ำออกรู้สึกเลยว่าหน้านุ่มทั้งที่จริงๆอ่ะสครับผิวมันไม่น่านุ่มปะแต่ใช้ตัวนี้แล้วคือหน้านุ่มจริงๆนะแต่ต้องขัดตอนผิวแห้งนะคะมันถึงจะเกิดแบบเป็นเส้น noodle ขึ้นมาใช้ประมาณสาม week นะคะก็จะรู้สึกเห็นผลเลยว่าผิวสะอาดมากอันเนี้ยจริงๆเพราะว่าพวกสิวอุดตันสิวผดสิวเซียนก็คือลดลงหน้ามันดูเรียบเนียนใสขึ้นแล้วก็เวลาเราไปเจอฝุ่นควันมลภาวะอะไรมาเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ make sure ให้ผิวได้มากๆว่ากลับบ้านมาแล้วผิวเราต้องสะอาดหลังจากที่ใช้เจ้าตัวนี้ขัดหน้านะคะที่สำคัญคือด้วยเจ้าแพลงตอนเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวดีมากๆอ่ะทุกคนเราเอาแพลงตอนมาขัดหน้าต้องดูแบบดูรวยขนาดไหนอ่ะแล้วตามด้วยแบบน้ำตบแล้วก็เซรั่มนะคะโอ้ยิ่งเห็นผลดีเลยใครที่เข้าสู่วงการแพลงตอนแล้วนะคะบอกเลยว่าออกยากออกยากมากเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆทุกตัวนี่เรียงลำดับใช้แบบนี้นะคะหลังล้างหน้าเสร็จขัดผิวด้วยกัมมี่สครับแพลงตอนเสร็จแล้วนะคะตามด้วยน้ำตบแล้วก็เซรั่มถ้าใครอยากใช้แค่นี้นะแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะพอเออใช้พอเลยทำให้หน้าแบบสะอาดพร้อมรับการบำรุงแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวฟื้นฟูผิวแบบล้ำลึกเต็มที่มากๆคือวันไหนไม่ใช้ตัวเนี้ยผิวหน้าไม่ค่อยดีอ่ะเออถึงแม้เราจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนไปใช้ตัวนั้นตัวนี้บ้างนะคะแต่ว่าตัวแพลงตอนเนี่ยก็ยังเป็นเซรั่มตัวโปรดของแพรเลยเนาะที่แบบถ้าใครถามแพรก็บอกแพลงตอนอะใช้ดีจริงๆราคานะคะ หนึ่ง พันสองร้อย บาทนะ ขวดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใช้ได้แบบนานนานเลยอะแน่นอน สองสาม ครั้งต่ออาทิตย์เท่านั้น ไปซื้อกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แพรด้วยค่ะ บ๊ายบาย